สวัสดีทุกท่านครับวันนี้ผมมาประกาศข่าวดีนะครับเกี่ยวกับการแจกฟรี8อย่างตัวนี้สำหรับท่านที่มีมือถือนะครับจะเป็นประโยชน์กับท่านอย่างมากนะครับเพราะว่าตอนนี้เนี่ยครับเขาได้พัฒนาเทคโนโลยีตัวใหม่นะครับด้วยบริษัท 600okd.com นะครับเขาก็พัฒนาโปรแกรมทำให้ประชาชนได้รับความสะดวกสบายในการใช้มือถือนะครับเรามาดูครับเขาแจกอะไรบ้าง8อย่างส่วนอย่างที่1นั้นนะครับจะเป็นรูปแบบโปรแกรมทำให้มือถือเติมเงินได้ทุกเครือข่ายคล้ายๆเป็นมือทำให้มือถือของเรานะครับเป็นตู้เติมเงินนั่นเองเวลาเงินหมดไม่ต้องวิ่งไปไหนแล้วครับยืนอยู่กับที่เติมได้เลยญาติพี่น้องเงินหมดก็เติมได้เลย แต่ท่านใดที่ชอบเติมเงินเยอะๆนะครับเขามีแบบ โปรแกรมแบบเติมแล้วได้ส่วนลดร้อยละ 3.5 ถึง 8.50 บาทด้วยนะครับก็ติดต่อผู้ส่งวิดีโอนี้ให้กับท่านเขาก็มีให้เหมือนกันนะครับ แบบรับส่วนลดเยอะๆนะครับ ทีนี้เรามาดู แจกฟรี แบบที่2ก็คือจะเป็นรูปแบบโปรแกรมเติมเงินระบบอัตโนมัติตัวนี้สำหรับคนที่ไม่สะดวกในการไปเติมเงินตามร้านค้าทั่วไปเพียงแค่ใช้มือถือของเราตั้งระบบครั้งเดียวมันจะเติมเงินให้เราทุกวันหรือตั้งให้เติมอาทิตย์ละครั้งหรือเดือนละครั้งก็ได้นะครับตัวนี้ก็สะดวกสบายมาอีกทางนึง แล้วมาดูครับแจกฟรีตัวที่3จะเป็นรูปแบบโปรแกรมเก็บเบอร์โทรศัพท์ตัวนี้ตลอดชีพนะครับชีวิตนี้ไม่ต้องกลัวเบอร์หายนะครับสามารถบันทึกเบอร์ได้เป็นล้านเบอร์นะครับตัวนี้เพราะว่าสมมติว่ามือถือเราหายเราไปเปิด ซื้อมือถือมาใหม่หรือไปเปิด ในคอมก็เจอเบอร์โทรเหมือนเดิมนะครับเพียงแค่จำรหัสสมาชิกรหัสผ่านก็สามารถเข้าสู่ระบบได้ แล้วมาดูแจกฟรีตัวที่4ครับจะเป็นโปรแกรมค้นหาเครือข่ายแบบอัตโนมัติตัวนี้สำหรับคนที่มีการเติมเงินเยอะๆนะครับเพียงแค่ใส่เบอร์โทรกดยืนยันโปรแกรมจะเลือกเครือข่ายให้แบบอัตโนมัติเลยแล้วกดปุ่มเติมเงินเงินก็เข้าเลยครับสะดวกจริงๆโปรแกรมนี้เรามาดูครับโปรแกรมแบบที่5นะครับจะเป็นโปรแกรมชำระบิลตัวนี้ก็ไม่ทำให้เราไม่ต้องเสียเวลาวิ่งไป ร้านเคาน์เตอร์เซอร์วิสนะครับพอยืนอยู่กับที่ก็สามารถชำระบิลค่าน้ำค่าไฟค่าผ่อนรถผ่อนบ้านค่าบัตรเครดิต AEON Easy Buy ต่างๆก็ได้ด้วยมือถือของเรานั่นเองนะครับก็สะดวกสบายขึ้นมาอีกทางนึง แล้วมาดูข้อที่6บ้างนะครับ โปรแกรมบัญชีรายรับรายจ่ายตัวนี้สำหรับคนที่ชอบทำบัญชีนะครับโปรแกรมบัญชีเขาขายกันแพงมากนะครับราคาเป็นหมื่นนะครับที่เป็นระบบออนไลน์ของเราเป็นระบบออนไลน์แล้วแจกฟรีครับเป็นระบบคำนวณเครื่องคิดเลขให้แบบอัตโนมัตินะครับสามารถบันทึกได้ตลอดชีพสามารถปริ้นออกมาก็ได้นะครับตัวนี้สุดยอดจริงๆนะครับเอาไปใช้ดูครับเขาแจกฟรีอยู่แล้วนะครับ เรามาดูข้อที่ 7 บ้างนะครับ จะเป็นสมุดเขาเรียกกดเก็บข้อมูลนะครับ ระบบออนไลน์เป็นสมุดโน้ตสำหรับคนที่ชอบโน้ตข้อมูลนู่นนี่นั่นนะครับ ก็สามารถเก็บข้อมูลได้ตลอดชีพไม่ต้องกลัวหายนะครับ ก็สะดวกสบายด้วยนะครับ บันทึกในมือถือเราไปเปิดในคอม บันทึกในคอมมาเปิดมือถือเราก็ได้นะครับ แจกฟรีอีกนะครับ ตัวนี้ก็มาดูตัวที่ 8 แจกฟรีตัวที่ 8 คือเว็บไซต์ขยายงานนะครับ ตัวนี้ก็เหมาะกับคนที่อยากมาร่วมการเป็นเจ้าของลิขสิทธิ์กับเรา อยากมีรายได้ไปร่วมกับ ด้วยกันกับเราก็สามารถเข้ามาร่วมโครงการกับเราได้นะครับ โครงการแจกฟรีให้ชาวบ้านแล้วก็สอนให้ชาวบ้านใช้โปรแกรม 8 อย่างนี้ให้เป็นแค่นั้นเองนะครับ โครงการเราไม่มีอะไรมากนะครับ ก็สามารถมีรายได้ส่วนเรื่องรายได้ได้ยังไงได้แบบไหนบ้างนะครับ ติดต่อผู้แนะนำท่านได้เลยนะครับ ผู้ที่ส่งวิดีโอนี้นะครับ แล้วก็ท่านใดจะเอาโปรแกรมไปใช้ก็ติดต่อผู้แนะนำท่านนั่นแหละครับ เขาจะส่งลิงก์ให้ท่านสามารถกรอกข้อมูลการเป็นเจ้าของโปรแกรมใช้ได้ตลอดชีพเลย หรือจะไปดูเพิ่มได้ที่เว็บ 600okd.com นะครับ เว็บ 600okd.com ผมต้องขอสวัสดีทุกท่านครับ สวัสดีครับ